สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Rama Square ถนนสายสุขภาพทั้ง 4 สายที่จะทำให้คุณกินดี อยู่ดี ชีวิตดี และจิตใจดีค่ะ อยู่กับดิฉันบีมวรานิจิราโรจเจริญนะคะ เราพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 11 โมงถึงเที่ยง ทาง True Vision ช่อง 42 NBT ภาคกลางช่อง 11 และดรทีวีดาวเทียม PSI ช่อง 272 ค่ะ มาที่ช่วงแรกนะคะในช่วง You Are What You Eat กับสาระความรู้เกี่ยวกับอาหารมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะจะพูดถึงโภชนาการอาหารที่ช่วยลดการอุดตันของไขมันในเส้นเลือดในผู้สูงอายุกันค่ะ เชื่อว่าหนึ่งในเรื่องราวที่มีปัญหาในผู้สูงอายุนะคะ น่าจะมีเรื่องของการอุดตันของไขมันในเส้นเลือดค่ะ ซึ่งอาหารสามารถช่วยได้ จะสามารถช่วยได้ยังไงไปติดตามชมกันได้ในสกู๊ปนี้เลยค่ะ ช่วง You Are What You Eat.
สวัสดีค่ะ บุตรีตีสัตยกุลค่ะ นักวิชาการโภชนาการคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ ค่ะปกติแล้วนะคะ ไขมันในเลือดสูง สามารถเกิดได้จากหลายสาเหตุด้วยกันนะคะ อย่างเช่นกรรมพันธุ์ค่ะ อายุที่มากขึ้น ความเครียดนะคะ การสูบบุหรี่ การขาดการออกกำลังกายค่ะ รวมไปถึงการบริโภคอาหารนะคะ โดยอาหารที่เป็นสาเหตุทำให้เกิดไขมันในเลือดสูงนะคะ มีดังนี้ค่ะ 1นะคะ จะเป็นพวกอาหาร ที่มีไขมันจากเนื้อสัตว์นะคะ หรือเนื้อสัตว์ติดมันค่ะ อย่างเช่นมันหมูนะคะ หนังเป็ด หนังไก่ค่ะ หมู3ชั้น ขาหมูติดมันนะคะ รวมถึงเนื้อสัตว์แปรรูปค่ะ อย่างเช่นไส้กรอกนะคะ หมูยอเบคอนค่ะ กุนเชียง อาหารเหล่านี้นะคะ จะมีไขมันอิ่มตัวสูงค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นอาหารในประเภททอดต่างๆนะคะ ที่ใช้น้ำมันค่อนข้างมากค่ะ อย่างเช่น ไก่ทอด หมูทอด ไข่เจียวนะคะ อย่างเช่นกล้วยแขกทอดปลาท่องโกนะคะ หรือโดนัททอดค่ะ อาหารเหล่านี้นะคะจะเป็นอาหารที่ใช้น้ำมันทอดซ้ำนะคะ นอกจากจะทำให้ไขมันชนิดไม่ดีนะคะ หรือ LDL เพิ่มสูงขึ้นแล้วเนี่ยค่ะ ยังทำให้ไขมัน HDL ลดลงด้วยนะคะ และยังทำให้เสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งต่อโรคต่างๆ ตามมาค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นอาหารในกลุ่มในส่วนของที่มีส่วนผสมของกะทินะคะ อย่างเช่น แกงกะทิต่างๆนะคะ อย่างเช่นพะแนงค่ะ แกงเขียวหวานรวมถึงน้ำยากะทิ ถ้าในส่วนของขนมนะคะ ก็จะเป็นพวกกล้วยบวชชีค่ะ ลอดช่อง น้ำกะทิต่างๆนะคะ เนื่องจากกะทิค่ะเป็นไขมันที่มีความอิ่มตัวค่อนข้างสูงนะคะ หากรับประทานในปริมาณที่มากๆค่ะ จะช่วยส่งผลให้ระดับ LDL ในเลือดนะคะ เพิ่มขึ้นได้ค่ะ ในกลุ่มที่ 4 นะคะ จะเป็นอาหารหรือขนมกินเล่นที่มีไขมันทรานนะคะ แฝงอยู่นะคะ อย่างเช่น ขนมขบเคี้ยวกรุบกรอบต่างๆค่ะจะเป็นเค้ก คุกกี้โดนัทนะคะ พับพายค่ะ พิซซ่านะคะ หรืออาหารที่มีเนยเทียมเนยแข็งนะคะ ครีมเทียมเป็นส่วนประกอบค่ะ หากรับประทานบ่อยๆ จะส่งผลให้ระดับไขมัน LDL นะคะ เพิ่มสูงขึ้นและส่งผลให้ HDL นะคะ ลดลงอีกด้วยค่ะ ซึ่งจะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ค่ะ 5 นะคะ อาหารที่ใช้น้ำมันที่มีกรดไขมันอิ่มตัวสูงค่ะ เป็นส่วนผสมอย่างเช่น น้ำมันจากไขมันสัตว์นะคะ น้ำมันจำพวกน้ำมันหมู น้ำมันปาล์ม น้ำมันมะพร้าวนะคะ ลำดับที่ 6 นะคะ จะเป็นอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตปริมาณที่มากค่ะ อย่างเช่นน้ำหวานนะคะ เครื่องดื่มรสหวานต่างๆ ค่ะ รวมไปถึงการรับประทานข้าวแป้งและผลไม้ปริมาณที่มากนะคะ ก็จะส่งผลต่อระดับ ไขมันไตรกลีเซอไรด์ในเลือดเพิ่มสูงขึ้นค่ะ ในกรณีของเนื้อสัตว์ที่มีคอเลสเตอรอลค่อนข้างสูงนะคะ อย่างเช่นจะเป็นพวกกุ้งหมึกนะคะ ไข่แดงแล้วก็เครื่องในสัตว์นะคะ อันนี้ก็คือเราควรรับประทานในปริมาณที่พอเหมาะนะคะ แม้จะไม่ส่งผลต่อ การเพิ่มปริมาณคอเลสเตอรอล ในเลือดมากนักนะคะ แต่ก็ไม่ควรทานพร้อมๆกันนะคะ ในวันหนึ่งค่ะ ถ้าเราจะเลือกรับประทานเนี่ยก็ควรทานไข่แดง ไม่ควรรับประทานควบคู่กับ พวกเครื่องในนะคะ หรือกุ้งกับทะเลพร้อมๆกันค่ะ แต่ถ้าเกิดเราหากอยากจะทานพร้อมกันเนี่ยอาจจะต้องแบ่งทานอย่างเช่น อาจจะทานเป็นไข่แดงประมาณครึ่งฟองนะคะ หรือทานร่วมกับเครื่องในหรือว่าอาจจะเป็นกุ้งหรือปลาหมึกนะคะ อีกครึ่งหนึ่งค่ะ การควบคุมระดับไขมันในเลือดในผู้สูงอายุนะคะ ที่มีไขมันในเลือดสูงค่ะ สามารถยึดหลักปฏิบัติได้ดังนี้นะคะหนึ่งเลยค่ะ ก็จะเป็นการควบคุมอาหารนะคะ ในเรื่องของการรับประทานอาหารที่ถูกหลักโภชนาการค่ะ ตามที่กล่าวไปในเมื่อสักครู่นี้นะคะ เป็นรากฐานสำคัญ เพื่อป้องกันและรักษาภาวะไขมันในเลือดสูงค่ะ ลำดับที่2นะคะก็คือการออกกำลังกายค่ะ การออกกำลังกายเนี่ยเราควรออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะ อย่างน้อย 20-30 นาทีนะคะ 4-5 ครั้งต่อสัปดาห์ค่ะ อย่างเช่น การเดินนะคะ การวิ่ง การเต้นแอโรบิกนะคะ นอกจากจะช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรงแล้วค่ะ ยังช่วยลดระดับ LDL และเพิ่มไขมันชนิดดี HDL ได้ค่ะ ในกรณีที่เป็นเบาหวานนะคะ ควรควบคุมระดับน้ำตาลนะคะ ให้อยู่ในระดับปกติหรือใกล้เคียงกับ ระดับปกติมากที่สุดนะคะ เนื่องจากการที่มีระดับอินซูลินในเลือดค่ะ ที่เพียงพอหรือมากเกินไป แต่ออกฤทธิ์ได้ไม่ดีค่ะ หรือที่เราเรียกว่าภาวะดื้ออินซูลินนะคะ จะเป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญที่ทำให้เกิดภาวะไขมันในเลือดผิดปกติได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ การควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดที่ดีค่ะ ควรรับประทานอาหารในกลุ่มคาร์โบไฮเดรตในปริมาณที่เหมาะสมค่ะ โดยการที่เราจะต้องหลีกเลี่ยงน้ำตาลหรือเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลจากผลไม้หรือน้ำตาลจากน้ำผึ้งนะคะ และเลือกรับประทานอาหารที่มีกากใยอาหารสูงนะคะ อย่างเช่นทานผักหรือธัญพืชไม่ขัดสีนะคะ ซึ่งจะช่วยควบคุมระดับน้ำตาลได้ดีค่ะ ในส่วนของการใช้ยาลดระดับไขมันในเลือดนะคะ ในกรณีที่ การควบคุมอาหารและการออกกำลังกายนะคะ เรามีการปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอแล้ว แต่ก็ไม่สามารถลดระดับไขมันในเลือด ถึงระดับที่ต้องการได้นะคะจำเป็นต้องพิจารณาการใช้ยาลดระดับไขมันในเลือดร่วมด้วยค่ะ ทั้งนี้ควรอยู่ในดุลยพินิจของแพทย์นะคะ และติดตามการรักษาอย่างต่อเนื่องค่ะ การพักผ่อนนะคะ ควรพักผ่อนให้เพียงพอ รู้จักผ่อนคลายความเครียดค่ะ ควรนอนให้เพียงพอทุกวันและออกกำลังแบบฝึกลมหายใจค่ะ อย่างเช่นไทเก๊กหรือว่าโยคะนะคะ ลำดับที่ 6 ค่ะ ก็คือควรเลิกสูบบุหรี่นะคะ เลิกดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ จะทำให้ชนิดไขมันที่ดีนะคะ เพิ่มมากขึ้นหลังจากที่เราเลิกสูบบุหรี่ได้ประมาณ 1 สัปดาห์ค่ะ ในส่วนของการตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ เราควรมีการตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ยอย่างน้อย 1 ครั้งนะคะ หรือทุกๆ 6 เดือน เพื่อเป็นการตรวจสอบผลเลือดต่างๆ ค่ะ ว่าอยู่ในระดับไหนนะคะ เพื่อเป็นการป้องกันปัญหาสุขภาพตามมาค่ะ ถ้าเรารู้ตั้งแต่เริ่มต้นก็จะหาแนวทางป้องกัน และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพให้เหมาะสมนะคะสำหรับไขมันในเลือดในระดับปกติค่ะ มีดังต่อไปนี้ค่ะ คอเลสเตอรอลโดยรวมนะคะ ไม่ควรเกินที่ 200 มิลลิกรัม per เดซิลิตรค่ะ ในส่วนของไตรกลีเซอไรด์นะคะ ก็ควรน้อยกว่า 150 มิลลิกรัม per เดซิลิตรค่ะ ในส่วนของไขมันตัวร้ายนะคะ หรือ LDL ค่ะ ไม่ควรเกิน 130 มิลลิกรัม per เดซิลิตร และ HDL นะคะ ไขมันตัวดีค่ะสำหรับในผู้ชายค่ะ ควรมากกว่า 40 มิลลิกรัม per เดซิลิตร และในผู้หญิงค่ะ ควรมากกว่า 50 มิลลิกรัม per เดซิลิตรค่ะ อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วข้างต้นนะคะ ไขมันจากสัตว์ค่ะ เป็นไขมันชนิดที่ไม่อิ่มตัวนะคะ หากรับประทานปริมาณบ่อยๆ หรือมากๆนะคะ จะส่งผลให้เส้นเลือดอุดตันได้ง่ายนะคะทำให้เกิดภาวะไขมันในเลือดสูงได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราควรหลีกเลี่ยงเนื้อสัตว์ติดมันติดหนังนะคะ เนื้อสัตว์แปรรูปค่ะ อย่างเช่นไส้กรอก หมูยอ เบคอน กุนเชียงนะคะ น้ำมันจากสัตว์ค่ะ รวมทั้งเราควรเลือกดื่มนมพร่องมันเนยหรือนมที่ไม่มีไขมัน 0% นะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะ แนะนำให้ทานอาหารให้หลากหลายนะคะ อาหารสุขภาพซึ่งมีการควบคุมหวานมันเค็มจะเป็นทางเลือกที่เหมาะสมที่สุดค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วนะคะ น้ำมันทุกชนิดเนี่ยก็คือจะไม่มีคอเลสเตอรอลที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะคะ คอเลสเตอรอลที่มีอันตรายต่อสุขภาพเนี่ยก็คือเราจะพบในไขมันจากสัตว์เท่านั้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยเพื่อเป็นการลดไขมันชนิดไม่ดีเข้าสู่ร่างกายนะคะ เราจึงควรเลือกบริโภคน้ำมันพืชค่ะ มากกว่าน้ำมันจากสัตว์ค่ะ ซึ่งการโฆษณาเนี่ยที่เขาว่าน้ำมันพืชไม่มีคอเลสเตอรอลก็เป็นข้อมูลที่เป็นจริงอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเราควรเลือกรับประทานน้ำมันพืชที่ออกมาโฆษณาหรือไม่นั้น อาจจะต้องพิจารณาถึงกรดไขมันค่ะ ที่อยู่ในน้ำมันพืชร่วมด้วย เนื่องจากว่าน้ำมันพืชแต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีกรดไขมันแต่ละตัวที่แตกต่างกันออกไปนะคะ โดยที่ไขมันเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มด้วยกันนะคะ ก็คือกรดไขมันอิ่มตัวและกรดไขมันไม่อิ่มตัวค่ะ โดยกลุ่มแรกนะคะ กลุ่มไขมันอิ่มตัวเนี่ยค่ะ เราจะพบ ในน้ำมันพืชที่มี อย่างเช่นน้ำมันมะพร้าวนะคะ น้ำมันปาล์มซึ่งจะส่งผลต่อการเพิ่มระดับ LDL นะคะ หรือไขมันตัวร้าย ซึ่งอาจจะทำให้เพิ่มระดับคอเลสเตอรอลในเลือดได้นะคะ ดังนั้นเราจึงควรหลีกเลี่ยงการบริโภคน้ำมันพืชในกลุ่มนี้ หรือบริโภคแต่น้อยค่ะ กรดไขมันไม่อิ่มตัวนะคะ แบ่งออกเป็นกลุ่มกรดไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อนค่ะ พบได้ในน้ำมันถั่วเหลืองนะคะ น้ำมันข้าวโพด น้ำมันดอกทานตะวัน น้ำมันดอกคำฝอยค่ะ น้ำมันในกลุ่มนี้นะคะ จะช่วยลดระดับ LDL ค่ะ แต่ว่าเขาก็จะลดระดับไขมันชนิดดีด้วยเช่นกันนะคะ และยังเพิ่มไตรกลีเซอไรด์ด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ เราจึงควรเลือกใช้ในปริมาณที่พอเหมาะค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นกรดไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวค่ะ เรามักพบได้ในน้ำมันมะกอกนะคะ น้ำมันรำข้าว น้ำมันคาโนล่าค่ะ ซึ่งน้ำมันกลุ่มนี้ค่ะ จะช่วยลดระดับไขมัน LDL และไตรกลีเซอไรด์ได้นะคะ จะช่วยป้องกันการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ค่ะ ค่ะ อาหารที่ผู้สูงอายุควรเลือกทานนะคะ เพื่อช่วยลดการอุดตันของไขมันในเส้นเลือดนะคะ มีดังนี้ค่ะ กลุ่มของเนื้อสัตว์นะคะ ควรเลือกทานเนื้อสัตว์ไม่ติดหนังไม่ติดมันนะคะ อย่างเช่น เนื้อหมู เนื้อไก่ เนื้อปลานะคะ ควรเลือกเนื้อปลาทะเลนะคะ ทานอย่างน้อย 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ค่ะ เนื่องจากปลาทะเลนะคะ มีกรดไขมันชนิดดีค่ะ หรือที่เราเรียกกันว่าโอเมก้า 3 นะคะ ซึ่งจะช่วยลดการจับตัวของเกล็ดเลือดค่ะ ลดความดันและลด ไขมันไตรกลีเซอไรด์นะคะ ไข่ไก่ค่ะ แนะนำให้รับประทานไม่เกิน 2-3 ฟองต่อสัปดาห์นะคะ ในส่วนของกลุ่มของไขมันค่ะ ควรเลือกใช้น้ำมันพืชที่มีกรดไขมันชนิดดีในการประกอบอาหารนะคะ อย่างเช่น น้ำมันรำข้าวค่ะ น้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันข้าวโพดนะคะ แทนการใช้น้ำมันจากสัตว์ค่ะ และน้ำมันปาล์ม รวมทั้งเลือกทานอาหารที่ปรุงประกอบด้วยวิธีต้ม นึ่ง ตุ๋นนะคะ ยำ แทนการทอดหรือผัดค่ะกลุ่มผักและผลไม้นะคะ เป็นแหล่งของใยอาหารที่จะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในร่างกายได้นะคะ ควรรับประทานให้เพียงพอ แต่ โดยเฉพาะทานผักนะคะ ก็คือควรทานให้ได้ 1-2 ทัพพีต่อมื้อค่ะ และผลไม้นะคะ ควรรับประทาน 6-8 คำต่อมื้อ ไม่ควรเน้นทานผลไม้มากจนเกินไปนะคะ เพราะว่าจะทำให้เพิ่มระดับไขมันไตรกลีเซอไรด์ในเลือดได้ค่ะ ในส่วนของกลุ่มข้าวแป้งนะคะ ควรเลือกข้าวแป้งที่ไม่ผ่านการขัดสีค่ะ และรับประทานในปริมาณที่พอเหมาะนะคะ ประมาณ 2 ทัพพีต่อมื้อค่ะ เพราะหากทานข้าวแป้งมากเกินไปก็จะทำให้ ระดับไตรกลีเซอไรด์ในเลือดนะคะ สูงขึ้นเช่นกันค่ะ กลุ่มนมและผลิตภัณฑ์จากนมนะคะ แนะนำให้เลือกนมหรือโยเกิร์ตนะคะ ที่ขาดมันเนยนะคะ หรือว่าพร่องมันเนยค่ะ เพื่อลดระดับไขมันอิ่มตัวลงค่ะ
ช่วง You are what you eat ได้ทราบกันแล้วนะคะว่าโภชนาการอาหารที่ช่วยลดการอุดตันของไขมันในเส้นเลือดจะต้องทำยังไงบ้าง ลองไปทำตามกันดูนะคะคุณผู้ชมจะได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงห่างไกลจากโรคภัยต่างๆด้วยค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตไปพักกันก่อนสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ากลับมาพบกันในช่วง Better to Know เรามีวิธีการรับมือในสถานการณ์ฉุกเฉินรูปแบบต่างๆ มาฝากคุณผู้ชมกัน พักสักครู่ค่ะ